หนึ่งสิ่งที่พ่อแม่หลายคนพลาด แล้วทำให้การพูดภาษาอังกฤษของลูกเนี่ยมันยากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะ ไม่ต้องสงสัยว่าครูอยู่ไหนนะคะ ครูทำทรีทเมนต์อยู่ <laughs> แต่ทีนี้นึกคอนเทนต์ขึ้นมาได้เลยอยากที่จะแบ่งปันนะคะ สิ่งนี้เนี่ยครูได้มาจากน้องอายุ 16 นะคะ ที่เขาพูดภาษาอังกฤษนะได้ตั้งแต่อายุ 14 เก่งมากๆเลยด้วยนะคะ แล้วครูแพทเห็นด้วยแล้วครูก็ทำแบบนี้ มันเลยทำให้ครูแพทพูดภาษาอังกฤษได้ดี แล้วก็ได้คล่องด้วยก็คือการไม่แปล น้องเขาพูดเลยนะคะว่า it's a mistake นะคะ มันคือข้อผิดพลาดมากๆนะคะ วิธีการทำอย่างนี้ อย่างเวลาที่ครูแพทอะดูนะคะ ดูทีวีโชว์ดูหนังอะไรเงี้ย ถ้ามันมีไทยซับไตเติลใช่ไหม ถ้ามันมีซับไตเติลตอนที่ครูอยู่เมืองไทยครูก็ปิดนะคะ แล้วน้องเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ครูเขาก็สอนมาแบบนี้ มันจึงทำให้ครูแพทและน้องอายุ 14 คนนี้พูดภาษาอังกฤษได้คล่องเหมือนเจ้าของภาษาแล้วไม่ต้องแปลเลยก็คือเข้าใจมันไปเลยนะคะ ลูกของคุณก็ทำได้ ไม่ต้องแปลไม่ต้องถามว่าอันนี้แอปเปิลแอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรคือถ้าจะเรียกแอปเปิลก็แอปเปิลไปเลยคอมพิวเตอร์ก็คอมพิวเตอร์ไปเลย แบบนี้มันจะทำให้ลูกคุณอะเข้าใจเป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องผ่านการแปลนะสำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ